สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้าง สำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าดวงการเงินของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเจริญรุ่งเรือง เป็นปีทองของคุณเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ถือว่าโดดเด่นจริงๆค่ะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ขอเน้นมาที่เรื่องของการเงินการทองเป็นหลัก ทำไมถึงโดดเด่นนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้โคจรทับเนื้อทับตัวของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองดาวพระพฤหัสมาโคจรทับตัวชาวเมษเป็นจังหวะที่ปังมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีชีวิตที่ขยับขยายเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เงินเข้าเยอะ มีโอกาสในการทำงานเยอะ มีโอกาสในการหาเงินเยอะ จังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองรายรับรายได้จะดีมากขึ้น หาเงินได้ง่ายขึ้น หาเงินเก่งขึ้น หาเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น โอ้โห ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องลุยนะต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ บางคนเนี่ยสมัยจะบอกให้ตั้งรับหน่อย แต่ชาวเมษต้องเดินหน้าล่ะ ต้องลุยนะคะ ต้องไปข้างหน้า ต้องหาทำสิ่งใหม่ๆ ต้องเปิดไอเดีย เปิดแนวคิด เปิดมุมมองให้กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วปีนี้คุณก็จะมีรายรับที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ย ขอบอกเลยว่าจะมีอาชีพใหม่ๆนะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสายงานใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ จะมีเข้ามา ชาวเมษขอให้ขยันเถอะนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งขยันยิ่งรวยนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทองมีไหม มีค่ะ ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุน ต้องระมัดระวังรายจ่ายของครอบครัวจะสูงขึ้นใครที่มีลูกหลานใครแต่งงานมีครอบครัวแล้วบางทีมันไม่ได้มีแค่รายจ่ายของคุณของคู่ภรรยาคู่สามีแล้วก็ลูกของคุณน่ะมันมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆด้วยนะคะจะเป็นลักษณะนี้คือบางครั้งเนี่ยชาวเมษนะในปีหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณหาเงินมาได้แต่คุณไม่ค่อยได้ใช้เองอะใช้ไปกับคนอื่นซะเยอะเลยอย่างนี้นะคะและประการต่อมารายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินจะสูงขึ้นด้วยนะบางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้บางคนวางแผนจะซื้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่จังหวะมันยังไม่พอดีพอเหมาะก็เลยได้มาซื้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องวางแผนค่ะคุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีถ้าในปีนี้คุณจะซื้อบ้านซื้อรถถ้าในปีนี้คุณจะเป็นหนี้ก็ต้องมาประเมินว่ารายรับรายได้ของเราพอจ่ายไหมพอจ่ายยอดที่เท่าไหร่อย่าทำอะไรให้มันตึงมือจนเกินไปไม่งั้นมันจะอึดอัดหายใจหายคอไม่ลำบากเอ่อไม่ไม่สะดวกหายใจหายคอติดขัดลำบากเนี่ยประมาณนี้นะคะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการหาเงินนะถ้าจะมองในแง่ของเงินที่จะเข้ามานะปีนี้ถือว่าเป็นปีทองเลยนะคะเงินจะเข้าเยอะแล้วเงินจะมาจากหลากหลายทางด้วยในปีนี้ดาวพระพฤหัสจะย้ายมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาด้วยสมัยมองว่าโอกาสมันดีตลอดทั้งปีเลยนะสำหรับชาวเมษนะคะช่วงแรกๆดาวพระพฤหัสทับตัว ผ่านไปสักหน่อยดาวพระพฤหัสไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเงินดีเงินปังอย่างมากแต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องขยันด้วยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าได้งามไม่ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยอาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยประมาณนี้นะคะแต่ผลตอบแทนนั้นมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยอย่างแน่นอนบางคนเหนื่อยแล้วไม่ได้เงินนะแต่ชาวเนแต่ชาวเมษเนี่ยเหนื่อยแล้วได้เงินยิ่งเหนื่อยยิ่งได้เงิน เหนื่อยมากเงินมากตามเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้การงานก็มีเกณฑ์ขยับขยายการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเก็บออมเงินได้นะคะมีเงินเก็บมีเงินก้อนรวมไปถึงคุณจะมีโชคฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นโดยเฉพาะโชคที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคที่มาจากทางไกลอันนี้จะดีมากๆนะคะชาวลัคนาราศีเมษจะมีรายได้พิเศษจะมีรายได้ฟลุกๆเข้ามาตลอดนะใครขาดเงินเนี่ยก็จะขาดไม่นานค่ะจะมีเดี๋ยวสักพักก็จะมีเงินผ่านเข้ามือนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปอะเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวมันจะสูงขึ้นบางทีลูกโตขึ้นลูกต้องเข้าเรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งเลยค่าเทอมแพงขึ้นมีค่าที่พักของลูกอีกเมื่อก่อนไม่เคยต้องจ่ายตอนนี้ต้องมาจ่ายแล้วนะคะหรือลำดับต่อมาเรื่องของสุขภาพ คนในบ้านสมาชิกในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีเป็นคนบางทีเป็นสัตว์เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่คู่ภรรยาคู่สามีลูกหลานของคุณหรือสัตว์เลี้ยงของคุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยแล้วต้องใช้เงินในการรักษาป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยมันจะสูงอย่างชัดเจนเลยนะคะตรงนี้ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีถ้าเก็บเงินสดได้ก็ให้เก็บแล้วอะไรประหยัดได้ให้ประหยัดตั้งแต่ต้นปีไม่ใช่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาโอ้โหจ่ายเลยเต็มที่แบบนี้ก็ไม่เหมาะนะคะไม่ควรนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณอะมีคนมาขอกู้ด้วยเพราะว่าเขามองเห็นว่าคุณหาเงินได้เยอะช่องทางการหาเงินของคุณมันสะดวกมันคล่องขึ้นเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณแบบนี้ก็ได้ชาวลัคนาราศีเมษจะให้ใครหยิบยืมได้นะไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องดูเครดิตของเขาด้วยนะคะถ้ายิ่งเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องพิจารณาหน่อยนะคะเพราะว่าในช่วงที่คุณเดือดร้อนเขาก็ช่วยพอจังหวะนี้เขาเดือดร้อนคุณก็ต้องประเมินสักนิดนึงนะคะว่าความสามารถของคุณช่วยได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าทำอะไรเกินตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ยืมหรืออะไรก็ตามสมมติเขาขอยืมมา ห้าหมื่น แล้วคุณไม่สะดวกอ่ะคุณอาจจะช่วยเขาไปหมื่นนึงก็ได้นะก็ยังดีกว่าที่จะไม่ช่วยถูกไหมคะนะอย่าทำอะไรเกินตัวถ้าอะไรที่มันลำบากหรือติดขัดเกินไปเท่านั้นนะคะชาวเมษ ในประเด็นต่อมานะคะที่อยากจะฝากเตือนกันไว้นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับรถในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถ้าใครไม่ได้ออกรถยนต์คันใหม่เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมเข้ามาบางทีเป็นรถที่คุณใช้เองส่วนตัวหรือบางครั้งมันจะเป็นรถที่คุณใช้ในกิจการในร้านของคุณในบริษัทในออฟฟิศของคุณแบบนี้ก็ได้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับรถค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องวางแผนในเรื่องตรงนี้ด้วยนะลำดับต่อมาค่ะที่เป็นข่าวดีเลยคือชาวเมษจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาจะมีคนให้โอกาสหยิบยื่นหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้คุณเขาอาจจะแนะนำในการหาเงินแนะนำช่องทางทำเงินแนะนำช่องทางทำงานให้กับคุณก็ได้คือชาวเมษเนี่ยจะไม่โดดเดี่ยวไม่ต้องห่วงเลยนะคะไม่โดดเดี่ยวเลยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แยกเป็นแต่แต่ละคลิปให้คุณได้ฟังอย่างละเอียดเลยคลิปนี้ขอเจาะในเรื่องของการเงินนะคะมาสรุปประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีเมษเงินจะเข้าเยอะขึ้นดาวพระพฤหัสโคจรทับตัวและดาวพระพฤหัสในปีเดียวกันเนี่ยก็จะมีการโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะคุณจะหาเงินได้จากหลากหลายช่องทางเงินจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะเห็นได้ชัดมีเงินเข้ามีเงินออกบางคนเจียดเงินเก็บออมได้อีกนะคะจังหวะในการหาเงินหาทองจะคล่องตัวดีมากยิ่งขึ้นแต่ต้องระมัด แต่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการเดินทางจะสูงมากยิ่งขึ้นด้วยและบางครั้งหาเงินมาได้ไม่ได้ใช้เองหาเงินมาได้ใช้เงินไปกับคนอื่นซะมากกว่าอันนี้ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยนั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะเราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีเลยเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเป็นการพยากรณ์แบบวงกว้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทองว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในปีนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะคำว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมันดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานซึ่งใช่ไหมใช่ค่ะงานและเงินจะควบคู่กันดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณโคจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะโคจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาและก็จะมีจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นจะโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณด้วย จังหวะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการที่ดวงชะตามีความสวิงอะนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าใครไม่ระมัดระวังไม่ใช้สติไม่ใช้เหตุผลมันก็จะมีเกณฑ์ช็อตได้นะคะติดขัดในเรื่องของการเงินและการงานได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอนี้วางแผนให้ดีดาวพระพฤหัสดาวลาภะมาอยู่ในเรือนวินาศก่อนหลังจากนั้นเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นลักษณะที่ว่าเจอปัญหาก่อนนะคะเจอความทุกข์อกทุกข์ใจก่อนเจอเรื่องเดือดร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวสำเร็จตามมาแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมานะเดี๋ยวความเจริญรุ่งเรืองก็จะเข้ามาเพราะดาวพระพฤหัสเดิมเนี่ยมาอยู่ในเรือนวินาศต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงหลักๆเลยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องระมัดระวังการหลงเชื่อ คำชวนเอ่อคำชักชวนคำโฆษณาที่เกินจริงมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการซื้อของตามคำโฆษณาที่เขาโอ้โหพูดซะเวอร์เลยพูดซะเกินจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้ของมามันไม่ตรงปก ถ้ามากกว่านั้นก็เป็นเรื่องของการชักชวนไปลงทุน หรือบางทีก็อาจจะมีคนมาโกงคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูให้ดีเราต้องใช้สติเราต้องใช้ความระมัดระวังและรอบคอบนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอยากจะเตือนกันหน่อยเพราะดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนเสียด้วยนะคะการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนวินาศหมายความว่า มันจะเจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึงอ่ะชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะแล้วมันเป็นไปได้ทั้งด้านบวกและด้านลบเลยนะคะแต่ถ้าในแง่บวกเลยนะดาวพระพฤหัสเป็นดาวมรณะเป็นดาวเสียอยู่แล้วเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศหรือมีโชคฟลุกๆเข้ามาบางคนได้เดินทางไปท่องเที่ยวบางคนได้ไปทำงานที่ไกลบางคนจะมีเรื่องของการโยกย้ายเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนนะคะจะต้องใช้เงินจำนวนมากรายจ่ายเยอะมากอย่างเงี้ยก็ได้นะบางคนไม่ได้จ่ายเป็นเงินก้อนแต่มันทยอยจ่ายตลอดเลยเงินไหลออกจากกระเป๋าตลอดเลยรวมๆไปแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือนกันลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นถ้าคุณได้ยินได้ฟังคลิปนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภวางแผนการเงินการทองของตัวเอง แต่หลังจากวันที่สามสิบเมษายนเป็นต้นไป ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นดาวที่ให้คุณให้โชคให้ความสำเร็จให้ความเจริญรุ่งเรืองจะโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีเรื่องราวดีๆชีวิตจะขยับขยายจะเติบโตเพราะฉะนั้นคุณระมัดระวังแค่ในช่วงต้นปีเท่านั้นเองนะ ประมาณ สามสี่ เดือนให้ระมัดระวังหลังจากนั้นชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองโอกาสดีมากๆคุณจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาคุณจะหารายได้เสริมรายได้พิเศษได้ดีมากยิ่งขึ้นใครมีอาชีพเดียวนะคุณมองหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้มาแล้วเฮงและปังมากคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนจุนเจือช่วยเหลือชาวลัคนาราศีพฤษภจะไม่โดดเดี่ยวไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตจะขยับขยายคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆสมมุติว่าใครที่กำลังลำบากอึดอัดอยากหารายได้เพิ่มชีวิตเจอทางตันปีหน้าเป็นปีสว่างของคุณดาวพระพฤหัสมาทับตัวค่ะทุกคนสมัยต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรจะเฮงไปมากกว่านี้แล้วนะ ความเจริญรุ่งเรืองความสมบูรณ์ความมั่งคั่ง จะเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณนะคะ นะคะเป็นปีทองจริงๆนะคะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขหน่อยสำหรับชาวพฤษภมันจะต้องเจอเรื่องลำบากก่อนจะต้องเจอเรื่องทุกข์ใจก่อนจะต้องมีเรื่องเครียดมีเรื่องวิตกกังวลมีเรื่องที่ทำให้คุณนอนไม่หลับก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณจะคิดหาทางออกจนลงมือทำแล้วก็สำเร็จหรือบางคนลงมือทำแล้วลงมือทำอีกเหนื่อยรากเลือดทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ นะคะทุ่มเทปัญญาสมองของตัวเองลงไปเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายสำเร็จมันเป็นลักษณะของความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะในปีนี้นะเพราะฉะนั้นงานและเงินน่ะมันเชื่อมโยงกันน่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมันชัดเจนเลยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างที่สมัยบอกไปเรื่องของการหลอกลวงมิจฉาชีพคนจ้องจะเอาผลประโยชน์จากคุณคนจ้องจะคดโกงคุณอย่าไว้ใจคนนะคะมีคนมาหยิบยืมอะไรเขาอาจจะบิดเบี้ยวไม่ทำตามที่เขาพูดไม่ทำตามที่เขารับปากไม่ทำตามที่เขาตกลงลักษณะนี้ก็ยังมีให้เห็นในปีหน้านี้นะและประการต่อมาอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามานะคะถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณก็จะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ลูกหลานสัตว์เลี้ยงอย่างเนี้ยเป็นต้นนะชาวลัคนาราศีพฤษภคะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันอีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็สูงขึ้นด้วยนะคะในปีนี้แต่ข่าวดีของคุณก็คือคุณหาเงินได้เยอะขึ้นค่าใช้จ่ายในบ้านมันเยอะขึ้นตามอ่ะมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะได้ขยับขึ้นอีกหนึ่ง step อ่ะนะคะเพราะดาวพระพฤหัสจะมาทับตัวใช่ไหมคะชีวิตของคุณมันจะเลือกสรรเลือกสรรสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะยกตัวอย่างถ้าให้เห็นภาพง่ายๆชัดเจนไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะฟุ่มเฟือยมากขึ้นนะเมื่อก่อนคุณใช้กระเป๋าธรรมดาสมมติว่าคุณเป็นเพศหญิงแล้วกันพอจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณหาเงินได้มากขึ้นคุณสบายใจมากขึ้นคุณก็เลือกกระเป๋าที่มันมีแบรนด์เนมหน่อยอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยไม่ได้จำเป็นว่าโอ้โหต้องแพงมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเออให้ดูดีหน่อยปรับบุคลิกให้มันดูโอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการมองไปในจุดที่ที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองอะที่จะยกระดับชีวิตของตัวเองมันเป็นลักษณะนี้ด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภซึ่งสมัยมองว่าชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอนนะดาวพระพฤหัสเดิมแม้ว่าจะมาอยู่ในเรือนวินาศแต่มันเป็นการอยู่เพื่อตั้งรับแล้วชีวิตจะดำเนินต่อไปได้นะเจอปัญหาอะไรก็แก้เจอเรื่องราวติดขัดอะไรก็พยายามหาทางออกต้องตั้งสติให้มากนะคะแล้วปีหน้าปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะโชคฟลุกๆมีเข้ามาด้วย มีเกณฑ์ได้เงินแบบคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินออนไลน์ เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่าเงินจากทางไกลทางต่างประเทศ ลักษณะนี้นั่นเอง มีคนช่วยเหลือหนุนหลังนะคะ มีคนที่คอย support สนับสนุนคุณจะไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น เป็นอีกหนึ่งปีนะที่คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง และก็มีฐานะที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้าง สำหรับแต่ละลัคนาราศี เราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าดวงการเงินของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณนั้นได้ทำการโคจรมาอยู่ที่เรือนกัมมะมาอยู่ในราศีมีนนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเงินมันจะสัมพันธ์กันเลยนะคะ มีความโดดเด่นมาก คุณจะได้เงินหลักๆมาจากการทำงาน แล้วยิ่งมีงานมากก็ยิ่งมีเงินมาก ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเตรียมพร้อมให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ปีนี้จะมีโอกาสใช้เงินไปกับการทำงาน ปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ และปีนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสบดี โคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาด้วยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้าม ในเรื่องของเงินก้อน ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความสำเร็จ อันนี้เด่นชัดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน และถัดจากนั้นดาวพระพฤหัสก็จะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตา เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะริเริ่มทำอะไรก็ขอให้เริ่มเร็วๆ อย่ารอช้านะ คุณได้ยินได้ฟังคลิปนี้ในเดือนธันวาคม คุณไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้ถึงปีหน้าแล้วค่อยลงมือทำนะ คุณมี plan อะไรอยู่ในหัว คุณอยากจะขยับขยายกิจการ ขยับขยายงานก็เริ่มได้เลยนะ มันมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินสร้างผลประโยชน์เด่นชัดมากๆ ในช่วงปัจจุบันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน เพราะหลังจากนั้นดาวพระพฤหัสจะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาแล้ว มันก็อาจจะไม่สะดวกในการริเริ่มหรือเริ่มไปแล้วติดขัด เริ่มไปแล้วมีปัญหาก็อยากจะบอกจะกล่าวเตือนกันไว้แบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในระยะที่ดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเรือนลาภะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ คุณจะมีโชคฟลุกๆ คุณจะมีลาภลอยเข้ามานะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบคาดไม่ถึง ได้เงินจากการค้าขาย ได้เงินจากการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มันได้มากกว่าที่คุณคิดไว้ สมมุติว่าคุณต้องการจะขายที่ขายทาง แล้วคุณต้องการจะขายหนึ่งล้านบาทสมมุตินะ ปรากฏว่าคุณได้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ย ขายของบางอย่างคุณคาดหวังว่าจะได้กำไรห้าร้อยบาทแต่ได้กำไรมา หนึ่งพัน เนี่ยค่ะ มันจะได้เงินมามากกว่าที่คาดหวังไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้ สิ่งที่สมัยจะสื่อคือแบบนี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ในระยะนี้นะ ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะก็จริง แต่ดาวพระพฤหัสท่านโคจรวิปริต หรือโคจรผิดปกติ ก็ยังเป็นช่วงที่คุณไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ในปีหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนอะไร หรือคุณจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใคร อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบ ไม่ใช่ได้ยินว่าดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะแล้วคุณลุยเดินหน้าเต็มที่ ไม่ระมัดระวัง ไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี อันนี้ก็เสี่ยงจนเกินไป คุณจะลงทุนอะไรก็เช็คข้อมูลสักหน่อยนะคะ ว่าเหมาะว่าควรไหมธุรกิจนี้สิ่งที่คุณลงทุนนี้มันมีแนวโน้มที่จะได้กำไรกำไร มีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้ไหม แล้วคุณร่วมหุ้นกับใคร คนคนนี้ไว้ใจได้ไหม หรือมีระบบอะไรที่จะทำให้เราไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ก็ดูเอานะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังใช้ความ ไม่ประมาทนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเป็นหนี้เหมือนกันนะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพฤหัสกำลังจะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศนั่นหมายความว่าคุณได้เงินจากการสนับสนุนคุณได้เงินจากอะไรบางอย่างมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ซุ่มเงียบทำอะไรบางอย่างนะคะขอสินเชื่อนะหรือเป็นหนี้เป็นสินนะหรือมีเกณฑ์ขอหลักทรัพย์ขอสินเชื่อจากจากธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะกู้บ้านกู้ซื้อรถกู้เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนในธุรกิจแนวโน้มแบบนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้น ถามว่าเป็นหนี้ได้ไหมได้ ไม่ใช่หมายความว่าเป็นหนี้แล้วมันจะเอ่อทำให้คุณ เสื่อมถอยไม่ใช่นะคะเราจะต้องดูว่ามันคือหนี้อะไรเรากู้มาทำอะไร เราเป็นหนี้แบบไหนหนี้ดีหรือหนี้เสียหนี้ที่จะสร้างให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคต หนี้ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณไหมนะคะคุณก็ต้องดูเอาเพราะฉะนั้นคำว่าหนี้ไม่ได้หมายถึงผลลบหรือผลเสียเสมอไป ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังคนในครอบครัวคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องจะมาขอความช่วยเหลือนะในระยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเหมือนกับว่าคือคนรอบข้างนั้นคอยพึ่งพาอาศัยคุณอ่ะคือคุณจะเป็นที่พึ่งพิงที่พึ่งพาของสมาชิกในครอบครัวของญาติพี่น้อง เขาเดือดร้อนมีปัญหาอะไรเขานึกถึงคุณ ก็จะเป็นลักษณะนี้โอกาสที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ขยับขยายธุรกิจหรือว่าขยับขยายงานมีไหมมีค่ะเดี๋ยวสมัยก็จะขอเจาะลึกในคลิปของการงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ต้องบอกกันคร่าวๆในปีนี้นะคะในคลิปนี้นะคะขออภัยต้องบอกกันคร่าวๆในคลิปนี้ว่าโอกาสการงานคุณดีมากๆปังมากๆยิ่งขยันยิ่งรวยมีเกณฑ์ได้งานพิเศษมีเกณฑ์ที่จะเจอช่องทางทำเงินพิเศษ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญงสัญญาการพูดการติดต่อการประสานงานอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและในปีหน้าดาวพระพุธก็จะมีการโคจรวิปริตเดินไม่ปกตินะคะคุณจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะเรื่องคำพูดคำจาสัญญงสัญญาเรื่องของการใช้คำพูดค้ำประกันนะเรื่องของตัวเลขนะเงื่อนไขหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณนึกหรือคิดไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบให้มากด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้านมีเกณฑ์ซื้อของราคาแพง บางคนซื้อบ้านซื้อรถเลยเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเป็นแบบของชิ้นใหญ่เลยบางคนซื้อโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้สี่ห้าหมื่นนะแพงมากนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของแพงเข้ามาในบ้านบางคนได้เครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองก็ว่ากันไปนะบางคนได้ของตกแต่งบ้านได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอ่อชิ้นใหญ่ตู้เย็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือบางคนได้รีโนเวทบ้านคือมันจะมีทิศทางเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่อนข้างสูงสำหรับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าไม่วางแผนช็อตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุน วางแผนการเงินการทองของตัวเองไว้ก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ